ฉันขายมันไปแล้วล่ะ
ขายเหรอขายได้ยังไง คุณหนูขายมันได้ยังไงเนี่ย รู้ไหมว่าคุณหนูพูดอะไรออกมา คุณท่านให้ไว้กับคุณหนูนะ คุณท่านให้มันเป็นของขวัญคุณหนูแล้วคุณหนูขายได้ยังไง
นี่รากูอย่าด่าฉันเลยนะ ฉันขายเพราะว่าฉันอยากจะซื้อ เสื้อผ้าใหม่ๆให้กับทุกคนน่ะจริงๆนะรากู อันนี้รากูฟังนะ เราจะไปปิกนิกกันน่ะ ฉันคิดว่าฉันจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้แม่ พี่เบลลาแล้วก็มายาด้วยทุกคนจะได้ใส่เสื้อผ้าสบายๆไปเดินเล่นข้างนอกกันแล้วก็ นิชิน่ะ ก็ยังเป็นเด็กอยู่ ฉันก็เลยซื้อของให้นิชิด้วย ฉันคิดว่าไหนๆก็ซื้อแล้วก็ซื้อให้กินีกับสุมิตราด้วยเลย มันก็แค่นั้นแหละ ฉันผิดตรงไหนกันล่ะ
ไม่เลยคุณหนู คุณหนูไม่ผิดเลย แต่ว่าคุณหนูไม่ควรจะขายของเก่านะ ทำไมคุณหนูไม่บอกผมล่ะ คุณหนูอย่าลืมนะว่าเหรียญพวกนั้นคุณท่านให้คุณหนูเอาไว้คุณหนูจะขายเหรียญพวกนั้น คุณหนูจะทำแบบนั้นเพื่อผมได้ยังไงกันล่ะ
เพื่ออะไรเหรอรากู ฉันซื้อเสื้อผ้าให้คนอื่นนะไม่ใช่เธอ
ผมขอโทษคุณหนู คือผมไม่ได้ตั้งใจ คุณหนูคือผมไม่ได้ตั้งใจจะด่าคุณหนูนะ
ไม่เป็นไรรากู เธอจะด่าฉันก็ ไม่เป็นไรหรอกนะ เธอมีสิทธิ์ที่จะด่านี่นา เธอจะด่าฉันตอนไหน ก็แล้วแต่เธอเลยนะรากู ฉันยังไม่รู้สึก แย่หรอกนะไม่ว่าเธอจะพูดอะไรกับฉัน
ดีเลย อย่างน้อยเราก็ได้เสื้อผ้าดีๆมาใส่ไหนขอลองใส่หน่อย อย่าให้วุ่นวายผิดพลาดล่ะทำตามที่ฉันบอกด้วยนะ โอเค โอเค เอาไว้คุยกันนะ สมิตราพูดถึงอะไรอยู่เหรอ คุยกับใครอยู่นะ ใครเหรอ ไม่มีใครหรอกมายา ฉันคุยเรื่องปิกนิกนะ ฉันวางแผนเอาไว้แล้วนะ บอกเขาว่าอย่าให้ผิดพลาดเรื่องงานปิกนิกเลย ทุกคนจะได้ปิกนิกอย่างมีความสุขนะ โอเค นี่เธอชอบชุดนี้มากสินะ ตอนคุณหนูให้ชุดกับเธอน่ะ เธอตาวาวเชียวนะ อันนี้ไม่นะสมิตรา นี่มันไม่ใช่แนวฉันด้วยซ้ำไปอ่ะ แล้วดูสีนั่นสิ ไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย นี่แต่ฟังนะสมิตรา คุณหนูให้ของขวัญมาแล้ว จะปฏิเสธมันก็จะเสียน้ำใจใช่ไหมล่ะ เธอรู้ไหมฉันก็เลย จะต้องใส่มันน่ะ ฉันก็เลยรับเอาไว้ นี่ สมิตรา เงินของคุณหนูน่ะยังไม่หมด แน่นอนเลยล่ะ คุณหนูถึงได้มีเงินเหลือแบบนี้ คงไม่ได้หายไปหมดหรอก ถึงให้ของขวัญแบบนี้กับเราด้วย แสดงว่าคุณหนูยังมีเงินอยู่ แสดงว่าตอนนี้เธอน่ะ ชอบคุณหนูขึ้นมาแล้วสินะมายา ไม่สมิตราได้ยังไงกันล่ะ ฉันน่ะเข้าข้างเธอเหมือนเดิมเลยนะ ฉันจะชอบคุณหนูได้ยังไง ความจริงสมิตรา ฉันไม่มีสีทาเล็บที่เข้ากับชุดนี้เลยนะ ฉันขอยืมของเธอหน่อยสิ ได้สิมายา ทำไมจะไม่ได้ ฉันจะเอามาให้นะ สมิตรากำลังวางแผนอะไรอยู่แน่นอน แต่มันเกี่ยวอะไรกับเราหรือเปล่าล่ะ สองคนนี้ทะเลาะกัน เราได้ของขวัญเรื่อยๆ ดีแล้วใช่แล้ว เราจะต้องรอดูก่อนว่าพรุ่งนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะพลาด drama ไม่ได้ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย โอ้ ฉันเกือบโดนจับได้แล้ววันนี้ ในบ้านนี้คนเยอะจริงๆเลย เราไม่มีที่ว่างได้วางแผนคนเดียวเงียบๆ เราจะบอกมายา เรื่องแผนของเราไม่ได้ บอกแค่ส่วนที่สำคัญเท่านั้น ก็คงเพียงพอแล้ว